สวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีคุณพ่อใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับ ครับผม สวัสดีเช่นกันครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
คุณพ่อใหม่ค่ะ
สวัสดีคุณพ่อใหม่ค่ะ
<coughs>
ค่ะมื้อนี้พาเดินทางมาติดตามตัวเลขติดตามแนวทางกับคุณพ่อใหม่ค่ะท่านผู้ชม ได้ยินว่าคุณพ่อนี่เพิ่นฝันเห็นพ่อเพิ่นที่เสียชีวิตไปหลายปีแล้วค่ะท่านผู้ชมบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อว่าซั่นจู่ๆก็เอาของมาให้ว่านำหามาโดนแล้วแม่นบ่คุณพ่อ
แม่นครับ เพราะนำหามาโดนแล้ว เพราะว่ามาอยู่บ้านนี่ก็บ่ได้บอกเลาหั้นนะ
โอ้
มา เพิ่นมานำหาว่านำหาโดนแล้วว่าสิเอาของมาให้ก็นำหาไสก็บ่เห็นเพิ่นว่า
โอ้แต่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 ก่อนนี่คุณพ่อบ่ได้อยู่บ้านนี้
ความฝัน บ่ แต่กี้ก็อยู่พู้นล่ะครับ อยู่โนนแคน
โอ้อยู่โนนแคนบัดนี้ย้ายมาปักหลักปักฐานอยู่บ้านนี้
แม่น บ่ได้บอกบ่ได้กล่าวเพิ่นนั่นนะ
อืมบ่ได้บอกเพิ่นค่ะ
<coughs> เลาก็เลยบ่รู้ว่ามาอยู่พี้
ค่ะ เป็นจั่งใดคุณพ่อบาดนี้เรื่องราว
ก็เพิ่นเพิ่นก็ฝันว่าเอาของมาให้มันเป็นคือเรือหงส์นี่ เป็นเรือน้อยน้อยเป็นสี สีทอง เพิ่นมาเด่ให้แต่เพิ่นเข้าเรือนบ่ได้ดอก มายืนอยู่หน้าประตู หน้าประตูเรือนเพิ่นเอิ้นออกมาเอา เพิ่นว่ามาเอาของเด้อพ่อเตรียมไว้ให้โดนแล้ว เอาไว้ให้โดนแล้วบ่สิให้ก็บ่เห็นจักเทื่อว่าซั้นว่า เพิ่นก็เอามาให้ก็มารับเอานำเพิ่นเด่มือสองมือแล้วมารับเอานำเพิ่น พอเพิ่นเอาให้แล้วเพิ่นก็ได้ผ้า ผ้ามัดเอวเพิ่นน่ะมัดกระเจียวมัดเอวเพิ่นก็หันหลังพอสิเมือเด้อบาดเพิ่นว่าหันหลังให้เพิ่นก็ไปเลยบาด
อ๋อค่ะ
รับเอานำเพิ่นสองมือ
อืมเอามือรับเอาจั่งซี้เลย
เอามือรับแบนแบนแบนรับเอาจั่งซี้นะ มันเป็นเรือหงส์
อืม
ใหญ่บ่
ประมาณยาวค่า ค่าฝ่ามือเรานี่ล่ะ ความยาวมันนั่น แต่มันเป็นสีทอง
อืม ค่าฝ่ามือ
เพิ่นเพิ่นว่าของดีเพิ่นว่าบ่
เพิ่นว่าของเก่าของเก่าของก่อนแต่เก่าแต่ก่อนเก็บไว้ให้เพิ่นว่า
ของเก่า
หั้นบ่ได้ให้จักเทื่อว่าซั้น
นำหาบ่พ้อ
นำหาบ่พ้อว่าซั้นว่าเลาว่าหั้นนะ
ค่ะบาดนี้เรือนั่นเป็นเรือแบบว่าคล้ายๆ
คือของ
เรือแบบ
คือของโบราณนะ
เอาเว้าแบบสมัยใหม่ก็คือแบบเรือก๋วยเตี๋ยวเขาใส่ถ้วยก๋วยเตี๋ยวก๋วยหยังนี่บ่คุณพ่อแต่ว่ามันมันเป็นสีทอง
เออ แม่น เออนั่นล่ะนั่นล่ะ จั่งซั้นล่ะ มันเป็นสีทอง มันก็บ่
โอ
บ่ใหญ่บ่ยาว
้
มันส่ำ ยาวส่ำฝ่ามือเรานี่ล่ะ
โอ้ยาวค่าฝ่ามือนี่
ความยาวนั่นน่ะ มันก็ลง ตรงลงอยู่หม้องกลางก็ถ้วยหัวถ้วยท้ายนะ
โอ้เป็นของเก่าของแก่
ของเก่าของแก่
นำหามาโดนแล้วเพิ่นว่า
แม่นบัดนี้มันก็เป็นสีทองแบบมันก็มีแบบลายลายนะ
มีลวดลายนำบ่คุณพ่อ
มีลวดลายนำ นำ นำข้างข้างนำเรือน่ะ ข้างทางนอกนั่น
อืมเพิ่นย่างเอาเข้าไปให้ในเรือนหรือมาหน้าบ้าน
เพิ่น เพิ่นย่างมาเอิ้นเอาอยู่หน้าบ้านนี่เพิ่นเข้าไปบ่ได้
โอ้เพิ่นเข้าไปบ่ได้
เข้าไปบ่ได้
แต่ว่าก็ได้คุยกันอยู่
ก็ได้ยืนคุยกันเนี่ย
ได้เว้ากันอยู่
ก็ยืนคุยอยู่หน้าประตูแล้วเพิ่นก็ย่างเข้าไปเพิ่นก็เด่ให้
อื ม
เพิ่นเอิ้นบ่เพิ่นมาฮอด
เพิ่นเอิ้นใส่หำ หำ เพิ่นก็เอิ้นแต่หำนั่นนะ
โอ้
ค่ะ
มึงมาอยู่พี้โดนแล้วบ่มาอยู่พี้โดนแล้วคือบ่บอกพ่อแหน่พ่อก็นำหาอยู่มันนำหาไสก็บ่เห็นเพิ่นว่า
เอิ้นหา ค่ะ
ว่าสิเอาของมาให้นี่ล่ะของเก็บไว้แต่โดนแต่นานแล้วว่าสิเอามาให้ก็บ่ได้ให้จักเทื่อ
อื
บัดนี้ว่าพ่อมานำเห็นติล่ะบัดนี้พ่อจะว่าพ่อเอามาให้ว่าซั่น
ม เอามารับเอาเพิ่นว่าบ่
เพิ่นว่ามาเอามาเอาบัดนี้พ่อสิได้กลับว่าซั่น
โอ
พอ้ได้พอได้มือแบนไปรับมันนำเพิ่นจังซี้เพิ่นก็เอาวางใส่อุ้งมือให้เราจังซี้นะ
ค่ะ
เพิ่นก็พอสิเมือได้บาดเราก็หันหลังให้แล้วก็ไปเลยบ่เห็นเลย
อื ม บาดนี้อายุของพ่อ
อายุของพ่อก็หกสิบสอง
หกสิบสอง ปีเนาะค่ะเนาะ
หกสิบสองปีก่อนก่อนเลาสิเสีย
ก่อนสิเสียชีวิตแต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว
ก่อนสิเสียชีวิตนะ หลายปีแล้วประมาณห้วยมันสิบกว่าแล้วเด้
บาดนี้ตีเป็นตัวเลขนี่ก็สิ หกสอง ล่ะเนาะคุณพ่อเนาะ
ก็ ก็คืออายุเลาก็หกหกสิบสองปีนั่นล่ะ
ค่ะ
คันเรือนั่นก็คือเรือก็ตีเป็นห้าก็ได้เป็นหกก็ได้
โอ้ เป็น ห้า ก็ได้ เป็น หก ก็ได้
เออเป็นห้าเป็นหกก็ได้
ห้าหกสอง หรือว่า หกหกสอง จั่งซี้บ่คุณพ่อ
แม่นก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
แล้วบ้านเลขที่ที่
ค่ะ
บ้านเลขที่ตัวนี้ก็มันเท่าใดก็แม่มึงหนึ่งห้าเก้าบ้านเลขที่
อื ม ค่ะ บ้านเลขที่ หนึ่งห้าเก้า ค่ะท่านผู้ชม
อืม
อายุของคุณพ่อ ของคุณพ่อ คุณพ่อไม้นี่ที่เพิ่นเสียชีวิตนี่คือ หกสิบสอง ปีเนาะคุณพ่อเนาะ
หกสิบสอง
ค่ะ หรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านว่าคนตายนี่เป็นศูนย์ก็เอาศูนย์ใส่ก็ได้เนาะคุณพ่อเนาะ
เอาคูณใส่ก็ได้
แล้วแต่ เอฟ ซี มักเนาะแต่ว่าคุณพ่อตีให้จะเป็น
แม่น
ห้าหกสอง หรือว่า หกหกสอง
แม่น
บ้านเลขที่ หนึ่ง
หาบ้านเลขที่ห้าหนึ่งเก้าบ่
หนึ่ง ห้าหนึ่งเก้า บ่คะ
แม่มันเท่าใดก็
บ้านเลขที่
หนึ่ง
หนึ่งห้าเก้าค่ะท่านผู้ชม
หนึ่งห้าเก้า
นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของคุณพ่อไม้เนาะ ฝันแค่
ก็ออกมันก็ออกไปแล้วเนาะหั้นหนึ่งเก้า
สั้นๆบ่คุณพ่อ อ
หนึ่งเก้า
ืมค่ะค่ะ
บ้านเลขที่ว่าหั้นเนาะ
อื
มันก็ออกไป
งวดนี้ก็
ม
ออกบ้านเลขที่บังหันเนาะ
บ่แน่ค่ะ
เออ
งวดนี้ก็บ่แน่หรอกค่ะคุณพ่อเผื่อ
งวดนี้ก็บ่แน่เดะ
อืม
ห่ามาหาเก้าก็ได้เนาะ
อาจมาห้าเก้าก็ได้
แม่น
เพราะว่าเพิ่นเอามาให้อยู่เรือนเนาะค่ะ
คือมัน แม่นมันสิมาห้าหนึ่งก็ได้หรือสิมาจั่งนี้ก็ได้เพราะนึกว่านำบ้านเลขที่กันหมุนเวียนเนาะ
หมุน
ค่ะ ก็ให้ เอฟ ซี ตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
ให้ให้ให้เล่นตัดเอา
แม่นค่ะ
ตัดหน้าตัดหลังเอา
หมุนเอาอยู่ในนั้นล่ะเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ผู้ใดมักตัวใดก็หมุนเอาเวียนเอาอยู่ในตัวนั้น
แม่น
ก็
หามีโชคมีลาภ
แม่นค่ะ
มันก็บ่แน่นอนคนเราก็ได้เนาะ
แม่นค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของคุณพ่อที่เพิ่นมาแบ่งปันเราในมื้อนี้ แต่เก่านี่ความฝันของคุณพ่อนี่ก็เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นอยู่เดะ เอฟ ซี ก็ให้สับเปลี่ยนเวียนหมุนสับหน้าสับหลังเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ฝันคืนวันที่เท่าใดคุณพ่อ
หว่างสองสามมื้อว่างหั้นนี่นะ
โอ้ หว่าง สองสาม มื้อนี่ล่ะที่ฝันเห็น บาดนี้ฝันแค่เรื่องเดียวนี่เลยบ่มีอิหยังมาเพิ่มเติมเลย
แม่น มันก็บ่ฝันอิหยังบัดนี้
นอกนั้นก็มิดซีรีนอนก็นอนซื่อๆบ่ฝันเลย
แม่น
อื
ก็บ่ฝันอิหยังบัด
ม ค่ะ ก็ถือว่าเป็นฝันดีล่ะเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เพราะว่า
ก็บ่ฝันเห็นเลามานี่โดนแล้วสิบกว่าปีแล้วนะ
ป๊าดโธ่
กับพ่อเพิ่น
โดนเติบเดะเนาะคุณพ่อเนาะ สิบกว่าปี
ตั้งแต่กี้ก็ฝันเห็นเลาดู๋แต่กี้แต่ช่วงเลาเสียใหม่ใหม่พู้น
อืม ช่วงเสียใหม่ๆฝันเห็นดู๋นี่ฝันมาบอกเลขบ่หรือประมาณใดคุณพ่อ
ก็ ฝันว่าเพิ่นเลาเป็นห่วงนะ
โอ้ เป็นห่วงเป็นใยจั่งซี้โอ
อือเป็นห่วงเป็นใยล่ะ อยากให้มาอยู่บ้านอยู่ช่อง
้ โอ
แต่กี้ก็
้ค่ะ
ก็เป็นคนบ่ค่อยอยู่บ้านนะ มีแต่ไปกับไป
อืมไปก็ไป ไปทำมาหากินเลยล่ะเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
อ้าว จั่งใดก็ถือว่า ในรอบนี้ถือว่าฝันดีล่ะคุณพ่อ เอาเรือ เอาเรือแบบเรือ
แม่น
เรือทองเนาะ
เป็นเงินเรือทองเนาะ
เรือเงินเรือ เป็นเรือเงินเรือทองคือว่านั่น
ว่าเป็นของเก่าว่าติคุณพ่อ
ของเก่าของแก่เพิ่นสิว่าเพิ่นเคยเก็บเพิ่นเคยหยังไว้แต่กี้แต่กี้นั่นนะ
ค่ะเอามาให้เนาะ นำหาจนพ้อเลย
แม่น
ค่ะ จั่งใดก็ให้พิจารณาเอา
เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภก็บ่จัก จั่งว่าว่า
ค่ะ บ่แน่เดะเนาะคุณพ่อเนาะ
ก็บ่แน่ว่าได้ก็พอมีโชคมีลาภนำกัน
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
<laughs>
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อไมหลายๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ที่แบ่งปันแนวทางแล้วก็ตัวเลขให้ เอฟซีทางช่องเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ขอบคุณค่
ค่
ครับผม
ะ
ะ
ะขอบคุณค่ะ
มีโชคมีลาภนำกัน
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณพ่อไม้เนาะค่ะเนาะห้าหกสองศูนย์หกสองค่ะบ้านเลขที่นี่หนึ่งห้าเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเป็นตัวเลขประจำงวดวันที่สิบหกกันยายนค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะคุณพ่อไม้นี่เพิ่นฝันเห็นพ่อเพิ่นค่ะที่เสียชีวิตไปหลายปีค่ะท่านผู้ชมเป็นสิบกว่าปีพุ่นละมานำหาว่าซั่นมานำหาถามว่าโอ้ยนำหาลูกจนว่าฮ้อมแต่มาพ้อ ย้ายบ้านมาคือบ่บอกพ่อว่าซั่นนำหาเอาของดีมาให้ค่ะท่านผู้ชมเอาของเก่าของแก่มาให้ว่าซั่นก็เอาเป็นเรือค่ะคล้ายๆเรือเนาะค่ะเนาะเป็นเรือสีทองค่ะก็เลยตีเป็นตัวเลขอายุของคุณพ่อก็คือหกสิบสองปีเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วก็เอาศูนย์ใส่เนาะท่านผู้ชมเนาะก็ตีเป็นศูนย์หกสองหรือว่าห้าหกสองก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นว่าเอาแบบว่าเรือคล้ายๆเป็นเรือทองมาให้ก็เอาเป็นเลขห้าใส่ก็ได้เนาะค่ะเนาะส่วนบ้านเลขที่นี่ก็หนึ่งห้าเก้าค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขและก็แนวทางของคุณพ่อไม้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะโชคโชคหมานหมานกับตัวเลขของคุณพ่อไม้เด้อค่ะขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเนาะค่ะเนาะให้มีแต่ความสุขความเจริญค่ะคิดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกอย่างเด้อค่ะถือเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีกับตัวเลขของคุณพ่อไม้ค่ะห้าหกสองศูนย์หกสองหนึ่งห้าเก้าเนาะค่ะเนาะก็ขอฝากช่องนำเด้อค่ะท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของจ่าป้อนำเด้อค่ะคันท่านผู้ชมท่านใดยังบ่ทันได้กดติดตามก็ขอฝากช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ